จิปาถะสตูดิโอ สตูดิโอ จิปาถะสตูดิโอสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาต่อ part 3 part 4เนาะ 4ว่า ยังอยู่ในเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะคะ ก็จะมาแชร์เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเราไปจบกันตรงที่แบบว่าเราไปทำงานห้างไปทำงานห้าง แล้วทำไมถึงต้องกลับมาทำงาน care อีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่างาน care เนี่ยมันเป็นงานที่แบบว่าเรามีประสบการณ์เยอะกว่างานอื่นๆ เพราะว่าเราทำนาน ว่าทำไมถึงต้องกลับไปเป็น carer อีกทีหนึ่งก็เพราะว่าเราเลิกกับสามีนะคะ ก็คือหมายว่าหย่ากับสามีแล้วทีเนี้ย งานพอดีงานห้างอ่ะมันเป็นงานที่แบบว่าชั่วโมงการทำงานมันน้อยมาก ประมาณ 4 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ได้ 3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแล้วแต่กะแล้วแต่โรต้าที่เขาให้ มันไม่พอค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราต้องออกมาอยู่คนเดียวไงเราไม่ได้อยู่กับสามีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่างานอะไรที่มันสามารถที่จะว่ามีรายได้แล้วก็ cover ค่าใช้จ่ายเราได้เนาะค่าเช่าค่าบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าจิปาถะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องกลับไปทำงาน care เหมือนเดิมนะคะ แต่คราวเนี้ยเราทำเนี่ย เรากลับ โอ้ยง่วงนอน ขอย้ายไปอยู่คนเดียวก็คือไปแชร์บ้านกับเพื่อน แต่ว่าเราย้ายไปอยู่จากเวลนะ เราย้ายไปอยู่ที่อังกฤษที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะ <laughs> เป็นที่อังกฤษเราก็เลยต้องแบบไปสมัครงาน care เพราะว่าเป็นงานที่เรามีประสบการณ์ไง ก็คือดูแลคนป่วย ก็จะเป็นแบบ nursing home ใหญ่เลยแบบดูแลคน มีคนไข้คนป่วยนะ มีคนแก่ประมาณ200กว่าห้องอะ200กว่าคน ก็เป็นแบบใหญ่ เราก็ไปสมัคร พอไปสมัครพวกงาน care ที่นี่นะ งานดูแลคนป่วยเนี่ย ตอนที่สมัยที่เรายังทำอยู่มันสมัครง่ายนะ แค่เราแบบมีประสบการณ์อะไรเงี้ยเขาก็รับเลย เพราะว่าแบบมันเป็นแบบว่าความต้องการ ความต้องการยังมีอยู่อย่างเงี้ยต้องการพนักงานต้องการแบบคนดูแล เออ เพราะว่าฝรั่งอะส่วนมากเขาไม่ค่อยทำงานพวกนี้กันส่วนมากมันจะมีจากต่างชาติพวกแขก โรมาเนีย ฟิลิปปินส์อะไรประมาณนี้แล้วก็พวกแต่ที่เราไปอยู่เนี่ยจะส่วนมากจะเป็นพวกนาโปลีนาโปลีเนี่ยมันคือว่า เป็นมาจากประเทศเนปาลเนาะเนปาลเป็น ซึ่งเมืองที่เราไปอยู่เนี่ยเป็นเมืองที่พวกเนปาลีเขามาอยู่กันเยอะ เพราะว่า เขาได้รับสิทธิ ที่จะเข้ามาทำงานที่นี่ แล้วก็เป็น residential ของ UK ของอังกฤษ เพราะนอกจากว่าพวกนาโปลีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวเขาเป็นทหารนะ เออส่วนมากจะเป็นทหารพอครอบครัวเป็นทหารเสร็จปุ๊บเนี่ยเออหลังจาก สงครามโลกครั้งที่สองหรือยังไงนี่แหละ เอออังกฤษเขาก็รับแรงงานรับแบบดูแลอุปถัมภ์เออคนพวกครอบครัวทหาร เพราะฉะนั้นก็ให้สิทธิ์ที่แบบว่ามาอยู่ที่นี่โดยที่แบบ เหมือนแบบให้เป็นแบบ resident 2 ปีหรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจแต่เขาได้รับสิทธิพิเศษที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศนี้ได้ ส่วนมากก็ทำงานกับคนพวกนี้นิสัยดี เออแล้วก็แบบแชร์บ้านอยู่กับเพื่อนสามคนนะคะก็คือหารสามเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่อังกฤษมันค่อนข้างที่จะสูงสูงกว่าที่เวลส์เยอะเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆลอนดอนด้วยไอ้ที่เราไปอยู่อะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ เออก็เลยทำแล้วทีเนี้ยทำตอนกลางวันเงินมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะเราก็เลยแบบลงไปทำตอนกลางคืน ทำแบบกะตอนกลางคืนก็รายได้ก็ดีพอสมควร นะคะก็เลย แล้วก็และอีกอย่างหนึ่งนะที่เนี่ยเขาก็จะมีการแบบ อบรมแล้วก็ train วิชาชีพให้เราก็คือทำ diploma diploma ก็หมายถึงว่า เราสามารถที่เรียนต่อได้เออเพราะว่า อย่างเรานี่มีวุฒิมาด้วยไงที่เมืองไทยเนาะเรามีวุฒิปริญญาตรีเรามีดีกรีเพราะฉะนั้นเนี่ย คืองาน care เนี่ยเขาจะให้เราอะอบรมก็คือสอบแบบ NVQ NVQ นี่ก็คือเหมือนกับประมาณว่า ความรู้ เกี่ยวกับวิชาชีพที่ตัวเองทำอยู่ นะคะคือทุกคนจะต้องผ่านประมาณเลเวล 2 ก็คือระดับ 2 เออเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือคนที่แบบว่าไม่มีไอ้นี่มาเลยไม่มีพื้นฐานในเรื่องของวุฒิการศึกษาหรืออะไรเงี้ย แต่พอดีเรามีไง เออเราก็เทียบได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ลงแบบ diploma ก็เหมือนกับว่าสายอาชีพบ้านเราอะเหมือนมาเรียนสายอาชีพอะ เออเราก็เรียน nursing ไงที่เนี่ยมันมีหลักสูตรแบบ nursing nursing home แล้วก็มันจะมีหลักสูตร medication แล้วก็มีหลักสูตรพยาบาล เพราะฉะนั้นเราก็เลยลง diploma nursing นั่นแหละก็ทำแต่ที่เนี่ยดีนะเขาก็ให้โอกาสเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนของเขาแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่ถ้าพวกที่มาแบบ work permit อะ work permit เนี่ยจะต้องจ่ายหลักสูตรก็ประมาณตกประมาณ1,500 1,500 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราทำฟรีเราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เสียอะไรเราก็เลยทำเออก็เรียนอยู่มันหลักสูตรมัน18 เดือนถ้า18 เดือนมันเนี่ย คุณพอคุณจบหลักสูตรมาแล้วคุณก็เลือกได้ว่าคุณจะอบรมอะไรต่อนะเป็นพยาบาลก็ได้เป็นทำแบบ medication medication นี่หมายถึงว่าทำงานแผนกยา ตามโรงพยาบาลตาม nursing home ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ chemist นะ ไม่ใช่แบบchemist นี่หมายถึงว่าไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> จ่ายยาเภสัชไม่ใช่เภสัชแต่ว่าจะเป็นเหมือนกับประมาณว่าทำเกี่ยวกับพวกยานี่แหละ แล้วเสร็จปุ๊บนะเราก็ นั่นเป็นช่วงที่แบบว่า เก็บเงินด้วยสร้างเนื้อสร้างตัวนอกจากว่าเราอยู่คนเดียวไง เออเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบ คือพยายามที่จะหางานหรือว่า active ตัวเองให้มันแบบได้เงินเดือนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจลงเรียน พอเรียนเสร็จปุ๊บแบบ จุดเปลี่ยนมันก็เลยมาเราจะแบบ เออแล้วก็พูดถึงว่าเราชอบไหมเราไม่ได้ชอบนะ แต่มันเป็นทางเลือกทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดได้อะตัวคนเดียว เออเราก็ลงเรียนแล้วเสร็จปุ๊บนะ เราก็เลยมีโอกาสเหมือนเป็นดวงไงเป็นดวง ดวงของเราอะ มันมีการประกาศรับสมัครผู้ช่วยก็คือแอดมินนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยทั่ว United Kingdom เราก็เลยไปอ่านดูว่า เฮ้ย มันมีงานแบบนี้ด้วยเหรอเหมือนว่าดูแลนักเรียนอะเป็นแอดมินให้กับนักเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทำงานคล้ายๆกับเป็นอะทำงานให้กับพวก immigration เราก็เลยมาดูแล้ว เออเขาก็ไม่ได้เอาอะไรนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แค่แบบ ภาษาอังกฤษแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของงานเอกสารติดต่อประสานงานกับสถานที่ราชการก็คือเหมือนส่วนมากก็จะเป็นสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความคิดว่าเออว่ะเราลองดูไหมอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็เลยลองดู ก็ใช้เวลารวมเบ็ดเสร็จกับงานเนี้ยประมาณ2 เดือนทั้งสอบทั้งสัมภาษณ์2-3 รอบและเสร็จปุ๊บก็ต้องเลือกที่ลงอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เราพูดรวบรัดเนาะ เราก็เลยเลือกที่ลง เราผ่านการสัมภาษณ์ ก่อนนะคุณถึงจะได้สมัครถ้าคุณผ่านการสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บคุณถึงจะได้เขียนใบสมัคร เข้าเป็นผู้สมัครแล้วก็คัดเลือกให้ไปสอบพอสอบเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าคุณผ่านอะไรเงี้ยคุณก็เลือกที่จะไปทำงานที่ไหนซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยเนี่ยทั่ว United Kingdom อะทั่วทั้งอังกฤษเวลส์สกอตแลนด์นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ประมาณสี่ประเทศเนี่ย เราก็เลยแบบมองดูว่ามันก็มีแต่ในที่ลอนดอนอะที่อังกฤษมันจะมีเยอะกว่าไงมีให้เลือกเยอะ อะไรอย่างเงี้ยที่เวลมันก็จะมีคาร์ดิฟกับสวอนซีเนาะที่มีมหาวิทยาลัย อังกฤษเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าอังกฤษมันจะมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ผ่านพอผ่าน กำลังแบบ รอผลอยู่เนาะ ก็เลยมีปัญหามั้งมีปัญหากับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย มีปัญหาเพื่อนอยู่ที่อยู่ด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่าแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่า สามีเก่า โทรมาง้อ โทรมาง้อพอดี แต่ไอ้นั่นน่ะคือไม่ใช่เหตุที่แบบว่า ให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะแต่ว่าที่เราเปลี่ยนอะ เปลี่ยนอาชีพแบบเพราะว่าเรา มีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานที่ไม่ใช่ที่ทำงานที่อยู่ด้วยกันอะ เราก็เลย มันก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าเราสอบได้ มันประกาศผลแบบเราได้แล้วก็เขาให้เลือกลงไง ตอนนั้นเราก็หาที่อยู่ไงว่าถ้าเราแบบแยกออกมาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายมันก็เยอะใช่ไหมก็เลยประกอบว่าเราสอบได้พอสอบได้แล้วก็เขาให้ลงเลือกลงมหาวิทยาลัย แล้วทีนี้เราก็เลยเลือกลงที่ เกลฟอร์ด มหาวิทยาลัยเกลฟอร์ด แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เลย ประจวบเหมาะกับว่าสามีนั่นแหละ มันก็เลยมาขอคืนดีกับเราไงพอขอคืนดีกับเราเสร็จปุ๊บ เราก็เลยมองดูว่า ว่าที่บริสตอลไอ้ตรงที่สามีเราอยู่มันก็มีมหาวิทยาลัยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกลง เออ นั่นแหละ แล้วก็ มันก็มารับเรา แล้วก็กลับไปอยู่ด้วยกันอีกแต่อยู่ด้วยกันในอยู่ในฐานะเพื่อนนะ ไม่ได้แบบไปอยู่ในฐานะสามีภรรยา เพราะว่าอย่าง <coughs> แฟนก็เลยบอกว่าเขาให้เหตุผลบอกว่า คืออย่างน้อยถ้าเราเลือกเทอมที่เนี่ย เธอก็มีที่อยู่ฟรีอะไรเงี้ย เธอไปพักอยู่กับฉันก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ไง เออ เราก็เลยไป ก็เลยเลือกที่บริสตอลนะ ก็เลยเป็นมหาวิทยาลัยที่นั่น เราก็เลยทำงานอยู่ เราก็จะมีแบบ มีเป็นทีมเนาะ มีทีมอยู่ประมาณ เออทีมหนึ่งมีแค่สามคนไง สามคนแต่ทั้งหมดมันก็จะมีแบบ หลายทีมอะประมาณ30กับ40ทีมอะไรเงี้ยทีมละสามคนอะไรเงี้ยเออเราก็เลือก เราเป็นคนเอเชียไงเขาก็ให้เราทำงานให้กับ เด็กนักเรียนที่มาจากเอเชียทั้งหมดอะพวกจีนอินเดียสิงคโปร์อะไรอะบ้านเราอะ Asian ทั้งหมดอะ เออแล้วก็ทำอยู่พักหนึ่งก็ เพราะว่า contract มัน18เดือนก็จริงแต่ถ้าเราอ่ะแต่ถ้าเขามีงบประมาณทางมหาวิทยาลัยเขามีงบประมาณอะไรเงี้ยเขาก็ต่อเวลาให้เราได้ไง เราก็เลยแบบเออนั่นแหละไปทำ แล้วก็ทำอยู่พักหนึ่ง พักใหญ่ๆเลยแหละก็ทำจนหมดสัญญาน่ะจนหมดพอหมดสัญญาเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราได้ต่อไงทีมเราเราได้ต่อแต่ทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนคนที่เขาทำกับเราอะ เออมีทีมเรามีเราคนเดียวที่ต่อ contract แต่ว่าอีกสองคนนะเขาหมดwork permit เขาไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้ไงเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเขาไม่ได้ออกเขาไม่ออกให้ เขาจะเป็นต้องเดินทางกลับไปอะ ประเทศเขาเดินทางกลับไปประเทศเขา แล้วก็ เพื่อที่จะรอพักแล้วก็ขอ work permit ใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาขอไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายของ immigration ของ UK ด้วยบอกว่าเขาไม่รับ work permit จะไม่มี work permit ในประเทศนี้เพราะว่าคนของเขาก็ค่อนข้างที่จะตกงานเยอะอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยบอกเฮ้ยเอาไงดีวะอยู่คนเดียว ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับว่า เหมือนกับประมาณว่าก็มีปัญหากับสามี นั่นแหละเหมือนกับ เหมือนไปกันไม่ได้อะคือตกลงเลยพยายามที่จะ work เข้าแบบคืนดีกันอะแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจว่า เราจะทำยังไงดี เราก็เลยมองหาที่ไปไง แล้วก็ที่ที่คิดว่าเราอยู่คนเดียวได้อะน่าจะเป็นเวลส์ เราก็เลยกลับมาที่ประเทศเวลส์เหมือนเดิม <laughs> จากที่อยู่เวลส์แล้วก็ย้ายไปอยู่อังกฤษแล้วก็กลับมาที่เวลส์เหมือนเดิมนะ แล้วก็เอาให้แค่นี้ก่อนเพราะว่า 10 กว่านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวจะแบบจะเบื่อกันก่อน แล้วก็ part ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเรากลับมาอยู่ที่เวลส์เนี่ยย้ายมาอยู่ที่เวลส์เนี่ยเราทำอะไรต่อนะแล้วก็อยู่ยังไงอะไรยังไง แล้วก็เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าการอยู่คนเดียวในต่างแดน เราต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง แล้วมันก็ต้องมีอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแล เราจะต้องเป็นนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะ แล้วเราก็จะมาคุยกันต่อจากตอนที่แล้ว <laughs> to be continue โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้คนสุขภาพแข็งแรง นอนหลับฝันดี มีโชค มีลาภทุกทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย